ความละเอียดของธรรมทั้งหมด ที่เกิดขึ้น จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ได้ตลอดเวลา ให้เกิดเป็นธรรมแต่ละธรรม ที่ได้จาก การเปลี่ยนธรรมทั้งหมด เป็นธรรมของตนเอง สร้างความละเอียด มากขึ้น จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม ที่มีความหนาแน่น ของธรรม ของตนเองที่มาก ห่างจากธรรมอื่นๆ ความละเอียด จึงมากขึ้น การรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ความละเอียดของศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น ระยะห่างจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ห่างจากธรรมอื่นๆ มีเพิ่มมากขึ้น ความละเอียดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้น ความหนาแน่นจำนวนปริมาณของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่มากขึ้น ความละเอียด ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้น หน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของเรา คือการรักษารวบรวมธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมด ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่าง ต่อเนื่องสมบูรณ์ตลอดเวลา สร้างความละเอียด ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ได้ชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อยๆการเปลี่ยนธรรมทั้งหมด เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์รวดเร็วมากขึ้นไปเรื่อยๆ เราจึง สังเกตอย่างละเอียด รวบรวมเฉพาะ ผังสำเร็จ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ถูกหลอกลวง จากกิเลส ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ของกิเลสเพื่อรวบรวม รักษาธรรมกิเลส สร้างความละเอียด ให้กับกิเลสเพิ่มมากขึ้น การรักษารวบรวม ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ รวบรวมสมบัติ ที่เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุ ไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นการเกิดของชาวศิวิไลซ์ เกิดชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไลซ์ ที่เป็นการรวมกันของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ รวมกันมากขึ้น ขยายขอบเขต ครอบคลุม ไปยังส่วนของธรรม กิเลส มากขึ้นสร้างความละเอียด ให้กับ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น การสร้างชาวศิวิไลชุมชนสังคมประเทศ ชาวศิวิไล ทำให้ความละเอียด ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เพิ่มมากขึ้น เป็นปกติ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ด้วยทานศีลสมาธิ ที่เป็นการรักษารวบรวม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ละเอียด มากขึ้นไปเรื่อยๆ รู้เห็นอย่างชัดเจนการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด สามารถหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดจากธรรมกิเลสได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ได้สมบัติใหม่ๆ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบจากการทำหน้าที่งานอาชีพ ของการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด ทุกองค์ประกอบ ให้อยู่ในสภาวะปกติ ที่รุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้ก้าวหน้า อยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงตัวเอง ให้ดำรงอยู่ได้ โดยเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ ให้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุกเข้าหาทำกิเลส ได้อย่าง ปลอดภัยไม่ประมาท เป็นปกติของชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมดแยก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมดได้อย่างชัดเจน โดยทำงานหน้าที่อาชีพของตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ถูกหลอกลวง ให้ไปทำงานหน้าที่อาชีพของกิเลส ความเป็นยังอยู่ด้วยตัวของเราเอง พึ่งพาอาศัยตัวของเราเองได้ ประคับประคองซึ่งกันและกัน ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรวบรวมสมบัติ ทั้งละเอียดทั้งหยาบได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็น องค์ประกอบการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำพวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้เป็น ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ สมบูรณ์ ครอบคลุมทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราได้ทำหน้าที่ ที่แท้จริงของเรากันต่อจาก